สวัสดีครับทุกคนวันนี้อุ๊ชิตับ Channel จะมาเชิญชวนทุกๆคนมาสะสมเหรียญกษาปณ์กันนะครับ ทุกพศ ทุกราชการครับวันนี้จะเชิญชวน วันนี้ผมเก็บสะสมเหรียญ10 บาท2สี2539ครับนี่ครับ2539ก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ17 ล้าน 80,000 กว่าเหรียญนี่ครับก็ ผมจะ ใช้วิธีในการสตาร์ฟเหรียญแล้วก็เก็บสะสมไว้ครับเป็นทั้ง มีคุณค่ามูลค่าทางจิตใจเราด้วยครับก็เชิญชวนครับทุกๆคนครับใครสนใจก็ลองมาสะสมเหรียญ ไปด้วยกันครับเพราะว่าอนาคตภายภาคหน้านี่ จะยกเลิกเหรียญกษาปณ์อาจจะใช้เป็นเหรียญอิเล็กทรอนิกส์แทนครับจะใช้เงินตราในทางอิเล็กทรอนิกส์แทนเพราะว่ายุคนี้ก็มีการวิวัฒนาการพัฒนาไปเรื่อยครับ เพราะว่า เห็นว่าทุกวันนี้วิธีการจ่ายเงิน ก็จะจ่ายผ่านแอปพลิเคชันโอกาสที่เหรียญกษาปณ์รุ่นเก่าๆอาจจะ มีการยกเลิกก็ได้ครับเพราะว่าอนาคตภายภาคหน้า นี่ครับเพราะว่าวิวัฒนาการ วันนี้เราจะมาสตาร์ฟ เหรียญ สองสีรัชกาลที่9ครับ10 บาทนี่ครับด้วยดินสอ เชิญชวนครับพี่น้องชวนลูกชวนหลาน นี่ครับมาสะสมมาสตาร์ฟ มีมูลค่าทางจิตใจเราด้วยพี่น้องนี่ ง่ายๆครับ มีแค่สมุดเล่มหนึ่งก็ดินสอ แท่งหนึ่ง ก็ นำมาสแกนสตาร์ฟสะสมได้นี่ครับ อนาคตภาคหน้านี่เราเอามา เปิดสมุดดูนี่อาจจะมีมูลค่าทางจิตใจเราก็ได้ครับนี่ก็ ด้านหัวนี่ก็ด้าน ก้อยนี่ครับ ด้านก้อยอนุญาต ก็ลองดูครับ ใครมีเหรียญ รุ่นไหนมั่งพศไหนมั่งก็ลองมาสะสมดู นี่ครับผมก็ใช้ดินสอแต่บางคนมีทุนหน่อยก็อาจจะใช้ สีเทียน หรือสีเป็นสีอื่นก็ได้ครับสี ก็จะดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนผมก็เลือกใช้ที่ใช้ดินสอเพราะว่า เราหาได้ง่ายนี่ครับ เหรียญ10 บาท 2539ผมก็จะ ผลิตจำนวนผลิต 17,080,000เหรียญ10 บาท 9539นี่ครับพี่น้องก็ถือว่า เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนี่ครับ ก็ชวนทุกๆคนนะครับมา เก็บสะสมไว้ นี่ครับก็เป็น ที่ระลึกทางจิตใจเราได้ด้วย พอเราอายุมากขึ้นเราก็จะเปิดสมุดนี้มาดูโอ้เนี่ยมันมีคุณค่ามีเรื่องเล่าให้ลูกให้หลานได้ฟังกันโอเคครับผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวมีเหรียญอื่นจะมา ชวนเพื่อนๆสะสมกันวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ